สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว slime whip cream เรืองแสงกระปุกเดิมที่เคย ลงคลิปไปนะคะ แต่ว่านี่เป็นการรีวิวครั้งที่ 2 ค่ะ อันนี้ก็หลังจากวันที่ลงคลิปไปก็ไม่ได้เล่นมานานมากหมื่นล้านปีแล้วนะคะ ไม่ใช่ละไม่ถึง นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อกันเลยค่ะ อี เนื้อมันแบบ เปียกๆอะค่ะ แบบ เปียกๆยืดๆอะ แต่ว่าจิ้มก็มีเสียงนิดๆนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าดูใกล้ๆนะคะ มันจะเหมือนแบบ มันๆค่ะ นั่นแหละค่ะ คือเปียกอะ ยืดได้แค่นิดเดียวนะคะ แบบยืดแล้วมันขาดหมดเลยอะค่ะ ไม่ชอบอะ โอ้ยเสียดาย ไม่รู้ว่าเราใส่โฟมล้างหน้าเยอะไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนั้นอะ ที่ทำก็เราก็ไม่ได้ใส่เยอะนะตอนนั้นที่ทำอะ มันเนื้อพอดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย